การโต้แย้งในเรื่องจัดทำมิลาดุนนบีได้ไม่ได้มันควรจะหมดสิ้นไปแล้วเนาะไม่ควรจะมีเป็นข้อที่ จะมาโต้แย้งกันได้อีกต่อไปนะครับนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันเนี้ย ยิ่งยุคปัจจุบันนี้นะครับ อิหม่ามมะฮดี แห่งอากิสมาเนี่ยได้มาปรากฏแล้วดังนั้น สิ่งต่างๆนะครับ สิ่งต่างๆที่เป็นข้อขัดแย้งเรามนุษย์ด้วยกันเนี่ยท่านอิหม่ามมะฮดีแห่งอากิสมาเนี่ยหรือท่านซัยยิดอามัดอันฮัสซัน อะลัยฮิสลามทูตและทายาทอิหม่ามมะฮดีสลามหรือท่านเป็นยามานี ของมุสลิมชีอะห์แล้วก็ท่านเป็น อิหม่ามมะฮดีของมุสลิมซุนนีในยุคปัจจุบันเนี่ยท่านจะมา รับคำสั่งท่านรับคำสั่งคำบัญชาของท่านอิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสลามผู้เป็นบิดาของท่านเนี่ยมาแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้ง ระหว่างมนุษย์ทั้งปวงทุกเรื่องที่มนุษย์ขัดแย้งกันท่านจะมาแก้ไข นั่นเพื่อเป็นการนำไปสู่โลกแห่งสันติภาพสันติสุขดังเป็นความหมายของอิสลามอันอิสลามคือศาสนาแห่งสันติภาพสันติสุขนั้น ผู้ที่จะนำมาซึ่ง ความ หรือการเดินทางการชี้นำไปสู่หนทางแห่ง สันติสุขได้นั้นมัน ไม่ใช่หน้าที่ของมนุษย์เราหรือเราเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าที่ของมนุษย์แต่ว่ามนุษย์ไม่สามารถ ดำเนินการไปถึงขั้นนั้นได้ถ้าหากการเราขาดการชี้นำจากบุรุษที่ พระพุทธเจ้าแต่งตั้งมาซึ่งบุรุษท่านนี้ก็เป็น หน่อเนื้อเชื้อไขของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับ งั้นก็สรุปนะตรงนี้ว่า นะครับในเรื่องของ การจัดมิลาดุนนบีนั้นเป็นสิ่งที่ ก็เรียกมุสตะฮับเนาะเป็นสิ่งที่ควรกระทำนะครับนะทำแล้วได้ประเสริฐได้ผลบุญนะครับให้กับพวกเราและเกิดความอิ่มเอิบใจความปีติสุขในจิตใจของพวกเราทุกคนนะของมุสลิมทั่วโลกเมื่อได้ จัด มัจลิสแห่งนี้จัดงาน วันเกิดวันเมาลิดให้กับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมณเวลา